ตีห้าครึ่งไปออกเดินทางทริปนี้น่าจะมีประมาณหกร้อยกว่าโลไปกลับได้เนาะครบแล้วไปมุ่งหน้าสุโขทัยกันจ้ะ
กำลังขับเพลินๆเลย ทีแรกนึกว่าฝุ่น พี เอ็ม มองทางแทบไม่เห็น แต่ปรากฏว่าเชื่อปะชิลหมวกกันน็อกถึงกับเปียกเลย ปรากฏว่ามันคือหมอก แต่แล้วหลังจากนี้เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
มาแล้ว โดนเพียงลำพังเลยอ่ะ เท่าไหร่ค่าทางด่วนเท่าไหร่ห้าร้อย
โดนอยู่คนเดียวเฮียมันมีรูปรถอยู่คันเดียวเอง
โดนลำพังแล้วเท่าไหร่ห้าร้อยค่าทางด่วน
ห้าร้อย
ฮะ
ห้าร้อยอ่ะ
ค่าทางด่วนห้าร้อย
ขับร้อยห้าสิบโดนห้าร้อย
อ้าวก็ต้องโดนเนี่ยขับขับเร็วถ้าคุณขับช้าอย่างพวกผมคุณก็ไม่โดนหรอก
ใช่ถ้าพี่ขับแค่ร้อยยี่สิบแบบผมพี่ก็ไม่โดนจับแล้ว
เออ
แล้วมันเสือกมีรถ
ขี่เร็วอยู่คนเดียว
ในรูปมันเสือกมีรถคันเดียวอีกคันอื่นไม่ลงไม่โดนคันเลย
ไอสัตว์
แต่คันอื่นมันเขียนเก้าสิบอ่ะ
ใช่เมื่อพี่ขี่เร็ว
กฎหมายไทยบอกไว้ว่าเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไอ้เหี้ยมึงขี่ร้อยห้า
ใช่ คุณไม่ทำตามกฎหมายคุณก็ต้องโดนจับ
ก็โดนจับเออ
อ่ะหัวเราะให้ดังๆ
เราเรามาว่าที่แรงม้าดีกว่าพี่ อันนี้น่าจะร้อยกว่าแรงม้าใช่ไหม อันนี้ปียี่สิบสี่ก็ร้อยกว่าแรงม้า ตัวนี้ดีกว่าพีคมาก สามร้อยกว่าม้าได้ไหมวันนี้ ไม่ถึง พกมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้
I feel the engine roar beneath my soul. A thousand miles and I'm in control. With my Harley Davidson, I take the lead. The open road is all I'll ever need. Winds of freedom, they whisper my name. Burning rubber, I'm playing my game. The Sun sets fire to the endless sky. On this journey I'm alive, I can't deny. I'm the Journey King on my Harley ride, chasing the horizon, nothing to hide. Every turn, every mile, it's a song I sing out on the road. I'm the Journey King. You're J K. We are J K. Pack my dreams and leave the rest behind. The highway's calling, it sharpens my mind. No rules, no chains, just a thundering sound. On two wheels, I'm heaven bound. The stars above are my guiding light. Through deserts, mountains, and endless nights. Every scar, every road, they tell my tale. A wanderer's heart that will never fail.
สรุปทริปนี้นะ เรามากันห้าคัน ไล่กันมาไหลมาเบาๆทริปนอกรอบเฉพาะกิจ สี่คันหนึ่งนอนข้างล่าง นี่ก็เติมไม่พักเลย
ผมไม่ได้ร้อนกัญชา
วันนี้เราพักข้างๆวัดผาซ่อนแก้วนะ เห็นวัดผาซ่อนแก้วไกลๆนะ คืนนี้เรานอนที่นี่กัน นี่ดากอนฮิล ที่นี่มีที่พักอยู่สามห้อง เรานอนไปสองแล้ว ก็ยังมี biker มาเรื่อยๆนะ กลางคืนสวยเอาเรื่องเลย กำลังจะปิดแล้วอีกห้านาทีน่าจะปิดทุ่มหนึ่งเนาะ สภาพค่ายผู้ลี้ภัยเมื่อคืนนี้ ตัวหนึ่งอยู่วันนี้ มีถ้ำด้วยไหมมีถ้ำหินฟลินสโตน ตัวอวบหัวโล้นๆอยู่ไกลๆในเตียงอ้วนๆอันนี้ลุงโรเบิร์ต สวัสดียามสายวัด ผาซ่อนแก้วนะเห็นไหมในไกลๆนู้นนี่ถ่ายจากที่พักเรา ตื่นสายอะตอนนี้เวลาเกือบเก้าโมงแล้ว แดดเด เมื่อเช้า มืดเย็นสุดที่นี่ก็ยี่สิบองศาเรานอนที่นี่ที่พักที่นี่มีสามห้องนะ ห้องก็วิวสวยบรรยากาศก็โอเคแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาไม่ค่อยมาเที่ยวกันหรือเปล่า มันก็เลยเงียบๆหน่อย เห็นวัดผาซ่อนแก้วอยู่ไกลไหมเมื่อคืนเราก็ไปมาแล้วนะเป็นวัดผาซ่อนแก้วยามราตรี อะไรอ่ะเขาเขียนไว้ วิวไม่ถูกใจให้กาแฟฟรี ที่นี่มีอาหารรีสอร์ทเขามั่นใจว่าวิวสวยก็จริงนะวิวสวยนะ เนี่ยกินข้าวเช้าแล้วเราก็คงเพ่นกลับบ้านแล้วขากลับคงไม่ได้แวะถ่ายไหนแล้วตามสไตล์ ให้ดูวิววัดผาซ่อนแก้วแบบไกลๆ ผาเนนเยอะเชียว หากาแฟกินหน่อย ถึงจะไม่เช้า เมื่อคืนเรามาแล้วกลางคืนนะ บรรยากาศตอนเช้าก็อีก feel หนึ่ง
แต่ต้องกดกันสั่นด้วยนะมีกันสั่นด้วยตัวเนี้ย
ไม่มีเกิดก่อน
ข้างหลังเย็นไหม
ไม่เย็นนะเดนี่วิวหลังร้านกาแฟ อันนี้มันชื่อร้านกาแฟอะไรวะอ้วนเราจอดรถห้าห้าห้าสิบเก้าวะ
แก้วอ่ะ
วิววัดวิววัด วัดกำลังก่อสร้าง ศาลา นี่หลังวัดข้างหลังเนี่ยจะเป็นที่พักเยอะแยะเลย
ก็ยังเย็นกว่าที่โรงแรมเรานะ
นู่น แดดมันส่องพอดีของเราอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ สั่งกาแฟมา เฮ้ยแต่เราให้เขาเตรียมข้าวต้มไว้นะเนี่ย
เดี๋ยวก็มาไปกินไงก็กินกาแฟ
อืดอืดก็ไม่เป็นไรมันเรื่องของเรานะ
เฮ้ยแต่ดูเมื่อกี้เขาใส่เครื่อง
นี่เรานี่เราจะกลับบ้านเลยใช่ไหม แวะซื้อมะขามแค่นั้นนะ
ใส่อะไรไปได้ว่ากระเป๋ากว้างอ่ะ เดี๋ยวแวะซื้อมะขามหวานหน่อยนะ
ลงพ้นเขาแล้วซื้อมะขามแล้วกลับบ้านเลยนะ
ได้
I feel the engine roar beneath my soul. A thousand miles and I'm in control. With my Harley Davidson, I take the lead. The open road is all I'll ever need. Winds of freedom, they whisper my name. Burning rubber, I'm playing my game. The sun sets fire to the endless sky. On this journey, I'm alive, I can't deny. I'm the Journey King.
อร่อยไหมแล้วจานไม่เอาไม่กินอ๋อนี่ไออย่างนี้เขาเรียกมะขามหมูใช่ไหม
หมูค่ะ
อ๋อจะเป็นเขียวๆนี่ อันนี้อะไรนี่สีทอง
หมูแล้วล่ะ
อันนี้สีชมพู
เป็นอย่างนี้แล้วก็มาเป็นนี่
แสดงว่าไอเนี่ยอ่อนมาก
ใช่มันกำลังจะจะสุก
ไม่ มันหมู
อ๋อมันหมูเอ้ย
ก่อนกลับครับเราเที่ยวได้เราต้องเอาตัวให้รอดนะต้องมีของฝากกลับบ้านให้แม่บ้านหน่อยฮะ มาเพชรบูรณ์เราคงไม่ได้ซื้อ เอ่อของอย่างอื่นนอกจากมะขามมาที่นี่ นี่ ร้านใครก็ไม่รู้เห็นเขามีถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย ซื้อมะขามมานะ สีทองสีชมพูแต่เราได้แล้ว ไหนจากตรงนี้ก็ สถานีต่อไปน่าจะวิเชียรบุรีเลยนะ ข้าวเหนียวส้มตำ คงจะเป็นที่สุดท้ายแล้วก็แยกย้าย
Tell my tale, a wanderer's heart that will never fail. I'm the Journey King on my Harley ride, chasing the horizon, nothing to hide. Every turn, every mile, it's a song I sing.